ตอนนี้ผมก็รื้อลูกสูบมาเรียงกันแล้วนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นฝาสูบมันก็จะมี ลิ้นวาล์วครับวาล์ว ไอ ดี ไอเสียนะครับตัวนี้ผมแกะออกมาแล้วนะครับ แต่ตัวนี้ผมยังไม่ได้แกะนะครับ ฝั่งนี้เป็นฝั่ง ไอ ดี ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งไอเสียนะครับสังเกตนะครับจะมีห้องกั้นอยู่นะครับ อ่าแล้วก็ จะเป็นอย่างนี้นะครับ อ่าหันหันให้ถูกทางนะครับ ทาง ไอ ดี จะโตนะครับถ้าเราหันทางฝาสูบขึ้นมานะครับ อย่างนี้นี่ผิดนะครับเพราะว่าอ่ามันมีเห็นไหม มันมีสันอยู่นะครับสันกั้นสันกั้นต้องอยู่ตรงนี้นะครับ มีรอยประเก็นอยู่นะครับตรงสันต้องใส่ให้ถูกนะครับ มันเป็นอย่างนี้นะครับ ทีแรกผมก็ถอดดูแหละ มันเป็นอย่างนี้นะครับวาล์ว ไอ ดี ไอเสีย วิธีถอดของมันก็มันเนี่ยทีแรกมันติดกันนะมันถอดออกไม่ได้นะ มันก็ต้องเนี่ยมันมีน็อตอยู่สองตัวเองครับเนี่ย น็อตยึดเนี่ย น็อตยึดใส่ลงไปมันก็จะมายึดกับเนี่ย รูน็อตตรงนี้นะครับ สองตัวเนี่ยเราใส่น็อตเสียบเข้าไปสองตัวแล้วมันก็จะ อ่ามันก็จะผ่านลงมาแล้วก็ เสียบลงสองรูเนี่ย ร้อยน็อตสองตัวข้างบนเสียบลงมาร้อยลงมาตรงรูนี้เลยขัน อ่าอย่างนี้นะครับประมาณนี้มันจะมีประเก็นด้วยนะ เลือกออกมาเสร็จแล้วต้องมีประเก็นด้วยนะตรงเนี้ย อ่าอย่างนี้นะครับเลือกออกมาก็ต้องมีประเก็น ประเก็นแล้วก็ประเก็นตัวที่สองประเก็นตัวที่สามก็เป็นตีนเสื้อ ทั้งหมดมีลูกสูบหนึ่งใช้สามประเก็นนะครับ อ่าชุดลูกสูบชุดเสื้อสูบลูกสูบชุดหนึ่งใช้ประเก็นสามอันคือประเก็นตีนเสื้อประเก็นฝาสูบแล้วก็ ประเก็นไอดีไอเสียข้างบนนะครับ สามชุดนะครับ ทางนี้จะเป็น ไอ ดี นะครับ ไอ ดี เข้ามาทางหม้อกรองนะครับก็ไอเสียก็เข้าถังครับ ลักษณะของ ไอ ดี ตัวนี้การทำงานของมันนะครับคือ เวลาสมมุติลูกสูบอ่าสมมติว่ามือผมกำปั้นผมเป็นลูกสูบใช่ไหมเวลาลูกสูบดูดอ่าดูดขึ้นมาตรงนี้นะครับจะยอมให้อากาศผ่านขึ้นมาได้นะครับ อ่าอากาศจะผ่านขึ้นมาได้ แล้วไอ้ตัวนี้นะครับจะปิดนะครับ อ่าสำหรับลูกสูบดูดนะครับอ่าต่อไปลูกสูบอัดนะครับลูกสูบอัดลงไปอัดลงไป ตัวนี้ต้องปิดนะครับตัวนี้ต้องปิดและตัวนี้ต้องเปิดนะครับอ่าก็ ทำงานขึ้นลงขึ้นลงวนเวียนกันไปอย่างนี้นะครับ ก็จะเป็นวาล์วผมก็จะเปิดให้ดูนะ ตอนนี้ <coughs> เพราะว่าผมแกะออกมาแล้ว หน้าต่างก็จะเป็นอย่างเงี้ย มันก็จะมีน็อตล็อกเนี่ย อันนี้ผมขันไว้แล้วครับ ทีแรกมันแน่นมาก ใช้ประเจเบอร์สิบสามก็แล้วแต่แต่รุ่นนะผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจะเหมือนกันนะอันนี้มันเป็นเบอร์สิบสามนะ สำหรับปั๊มตัวนี้สองร้อยห้า สองร้อยห้าสิบลิตร สองร้อยห้าสิบลิตรแล้วก็ ปั๊มลูกสูบสองลูกก็น่าจะสามแรง puma ก็ถือว่าอะไรสั่งได้นะครับแถวบ้านผมไม่มีอะไรนะครับผมต้องสั่งนะครับ สั่งจากในเมืองครับก็สั่งสั่งก็สองสามวัน นี่ก็ ถือโอกาสก็มาเลือกดู ตรงนี้มันจะเป็นหกเหลี่ยมจับไว้นะครับ เบอร์ห้า หกเหลี่ยมเบอร์ห้านะครับ จับไว้ตรงนี้นะครับจับไว้ดีครับเวลารื้อแล้วก็ควรตั้งกล้องครับถ้า อ่าพี่ๆเพื่อนๆจะรื้อก็ควรตั้งกล้องไว้นะครับเผื่อกันพลาดนะครับ อ่ามันจะมีแหวนมี มันจะมีน็อตเสร็จมันจะมีแหวนอยู่ข้างบนนะครับเนี่ย น็อตแหวนผมเก็บไว้แล้ว ต่อไปก็ แป๊บนึงนะเอาหกเหลี่ยมออกก่อน ผมจะเลือกแค่ชุดเดียวก่อนนะครับเพราะว่ามันเหมือนกันนะครับ นี่ครับก็ น็อต เก็บไว้เลยนะครับ อ่าตรงนี้ก็จะเป็นคล้ายๆรังผึ้งนะครับถอดรังผึ้งออกมา อ่าก็จะเป็นเบ้านะครับ อันนี้คือผมตบออกมาหมดแล้วนะ ผมจะแยกผมจะแยกอ่าส่วนของมันเลย <coughs> อันนี้เป็นวาล์วเปิดปิด อาจจะเป็นแผ่นแผ่นสปริงสองแผ่นนะครับแผ่นสปริงสองแผ่นจากนั้นก็เป็นรังผึ้งนะครับทั้งหมดข้างในจะมีอยู่สี่ชิ้นนะครับ แล้วก็ตรงในเบ้านี้ไม่มีแล้วนะครับ ก่อนถอดรื้อก็ทำความสะอาดให้ดีนะครับ เบ้าตัวนี้ก็ใช้ได้นะครับไม่สึกไม่แตกนะครับเบ้าตัวนี้เป็นหลุมนะครับ เหมือนกันนะครับถ้าจะถอดเหมือนกันจำให้ถูกด้วย ก็จะมีอยู่สี่ชิ้นนะครับ นี่นะครับเรียงกันมาเลยสี่ชิ้น ยังไงก็คือ อันนี้เป็นของ ไอ ดี นะ เนี่ยลักษณะของ ไอ ดี ตัวนี้มันจะเป็นแผ่นเหล็กนะครับตัวอันนี้มันไอเห็นเห็นรอยดำๆวงกลมนี่จะเป็นคราบสีดำนะครับสามารถ ขุดทิ้งได้เลยนะครับ ขุดทิ้งได้เลย ผมลองขุดดูก่อนนะ ออกไหม เนี่ย มันจะเป็นขอบอยู่นะครับขุดทิ้งได้เลย ขุดเขม่ามันเป็นเขม่าครับ มันก็คล้ายๆเหรียญนี่แหละเนี่ยนูนๆตัวนี้ อย่างนี้คือยังใช้ได้อยู่นะแต่ผมสั่งอะไรมาแล้วเพราะว่า อ่าจะได้ใช้ได้นานๆขึ้น มันจะเป็นแหวน แหวนตัวนี้คือเป็นสำหรับวาล์วเปิดปิดนะครับแล้วก็แน่นอนครับวาล์วเปิดปิดต้องใช้สปริงนะครับ ไม่ใช่ว่าแค่มีวาล์วนะครับอ่าตัวนี้จะเป็นแผ่นสปริงนะสองอันนะ แผ่นสปริงอันนี้ส่วนตัวนี้ก็เป็นรังผึ้ง รังผึ้งใส่อย่างเงี้ย อ่า ขั้นตอนการใส่คือง่ายๆเลย เห็นไหม <coughs> ตัวที่จะมีขอบนูนๆเนี่ย มันจะเป็นตัวปิดหน้าวาล์วนะก็เหมือนวาล์วมอเตอร์ไซค์อะสัมผัสหน้าวาล์วอยู่ตรงเนี้ยเราต้องคว่ำลงนะ คว่ำลงใส่กับฝาสูบตัวเนี้ย เราต้องคว่ำลงอะ ถ้าหาก เราไม่คว่ำลงนะ มันก็ไม่ได้เห็นไหมมันไม่มันไม่ลงร่องของมัน ถ้าเราคว่ำลงมันจะลงร่องของมันพอดีเลย ต้องมันอ่ามันจะเป็นร่องของมันอย่างเงี้ยพอดีเลยปิด ทำความสะอาดมันก็จะลงร่องได้ชิดกว่านี้นะครับ อย่างนี้นะ ดูนะครับ มันก็จะมีแผ่นแผ่นแผ่นวาล์วอยู่หนึ่งแผ่นแล้วก็จะมีแผ่นสปริงอ่ะ เราจะใส่ยังไงเหรอ เราจับรังผึ้งขึ้นมานะเห็นไหม รังผึ้ง อ่าข้างล่างข้างบนจะมีตัวนูนขึ้นมาไอ้ตัวนูนที่เป็นเฟืองๆแบบนี้นะครับจับอย่างนี้นะ เห็นไหมครับมันจะมีแล้วก็แหวนตัวนี้เห็นมันจะมีเดือยเล็กๆเห็นไหม เดือยตัวนี้มันสึกแล้วนะครับมันไม่ค่อยเกาะนะครับตัวนี้ เห็นไหมครับเดือยตัวนี้มันจะมีเดือยแหลมออกมาอยู่ครับเพื่ออะไรครับ เพื่อเราใส่ไปแล้วใส่ด้านไหนก็ได้นะ ใส่ด้านไหนก็ได้เนี่ยใส่ลงไปเลยเดือยตัวเดือยตัวนี้นะ ใส่ลงไปด้านไหนก็ได้เนี่ยแล้วก็อย่าให้มันหมุนได้นะอย่าให้มันเคลื่อนได้นะถ้ามันเคลื่อนได้แบบนี้คือมันสึกแล้วนะครับปกติแล้วมัน มันต้องแน่นนะครับ เนี่ย วิธีการใส่สปริงนะ เนี่ยอันนี้คืออันนี้คือวิธีการสังเกตแผ่นสปริงก่อนนะครับแผ่นสปริงจะมีเดือย เดือยใส่แล้วก็สวมลงไป อย่างนี้ อย่างนี้นะครับ อันนี้เห็นไหมเห็นรอยสึกไหมเนี่ย มันกินกันเนี่ยรอยสึกรอยสึกสปริงกดสปริงมันกินรอยสึกมีรอยสึกตรงนี้ด้วยเห็นไหม วิธีการใส่ของใหม่เหรอ ง่ายๆนะครับจับหันขึ้นแบบนี้นะครับ แล้วก็สังเกตสปริงนะครับมันจะมีด้านสูงกับด้านต่ำนะครับ เราก็ ใส่ด้านสูง แป๊บหนึ่งจะใส่ฝั่งจะใส่อันไหนก็ได้นะครับสปริงมันมีสองอันนะ ผมก็ใส่ตัวแรก ตัวแรกเห็นไหมมันจะมีด้านสูงกับด้านต่ำอ่ะ ผมเลือกด้านซ้ายฝั่งซ้ายเป็นฝั่งสูง ด้านขวาเป็นฝั่งต่ำนะผมก็ใส่ใส่ลงไปเลย ใส่ลงไปแล้วแล้วเห็นไหมมันจะมีร่องตัวเนี้ยร่องเดือยตัวนี้ล็อกไว้นะครับ เห็นไหมร่องเดือย เอาใหม่นะครับเนี่ย จับใส่ ฝั่งซ้ายสูงฝั่งขวาต่ำจับใส่แล้วครับ ใส่ยังไงก็ได้ให้มันเข้าอ่ะแล้วก็มาสังเกตที่เดือยตัวนี้เดือยตัวนี้มันจะล็อกพอดีเลยเห็นไหมมันจะมีอยู่เดือยเดียวแหละมันจะล็อกเข้าไปเลยครับล็อกปุ๊บมันจะทำให้แผ่นสปริงไม่เคลื่อนนะครับมันจะมีเดือยล็อกเสร็จแล้วเรามาดูข้างหน้า <coughs> ข้างหน้าอ่าเมื่อกี้ฝั่งซ้ายสูงฝั่งขวาต่ำสปริงแผ่นต่อไปนะครับ สปริงแผ่นต่อไปต้องหันหลังนะครับ อย่างนี้นะครับ เมื่อกี้นี้หันหน้านะ อ่าสปริงแผ่นที่สองเราต้องต้องหันหลังนะ แผ่นแรกหันหน้ามา แผ่นที่สองแผ่นแผ่นที่สองหันหลังมา แล้วก็ ให้ แบบนี้นะครับ อ่า มันจะเป็นแบบนี้นะครับ ให้ฝั่ง ให้ฝั่งขวาสูงนะครับ แผ่นที่สองแผ่นที่สอง แผ่นที่สองนะครับ ฝั่งขวานะครับ สูงนะครับ อ่า แผ่นที่สองฝั่งขวาจะสูงนะครับ เรารู้แล้วว่าตำแหน่งสูงเราก็สลับสูงต่ำกันนะครับ ใส่ได้แล้ว แบบนี้นะครับ อ่า ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ฝั่งสูงก็จะอยู่ฝั่งขวาแทน เมื่อกี้ เมื่อกี้แผ่นแรกฝั่งสูงอยู่ฝั่งซ้ายนะ เราก็จะเอาแผ่นที่สองฝั่งสูงมาอยู่ฝั่งขวาแทน แล้วก็หันปากแหวนนะครับ มันจะมีปากสปริง ปากสปริงก็ ตัวที่หนึ่งอยู่ฝั่งนี้ ตัวที่สองก็อยู่ฝั่งนี้ อ่า มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับ มันก็จะเป็นสปริง ความสูงสปริง อ่าสองด้านนี้จะเท่ากัน ความสูงสปริงสองสองด้านนี้จะเท่ากันทำให้มันไปกดหน้าสัมผัสได้ ทำให้มันไปกดหน้าสัมผัสตัวแหวนนี้ได้นะครับ ถ้าหากสปริงถ้าหากอ่าเราใส่ผิดนะครับ สปริงมันสูงฝั่งเดียวกันเลย อีกฝั่งหนึ่งมันต่ำต่ำลงไปหมดเลยอย่างเงี้ย อ่า มันก็จะกดแผ่นวาล์วนะครับ แผ่นวาล์วตัวนี้ได้ฝั่งเดียวนะครับ อ่า สมมติเอาเราใส่ผมใส่อย่างนี้นะ สมมติเอาเอาผมเอามาสูงเลย ผมเอามาใส่ด้านเดียวกันเอามาสูงที่เดียวกันเลยแป๊บ อย่างนี้คือเกิดผลเลยนะครับ คือไปดันลิ้นแค่ข้างเดียวนะครับ อ่า ลิ้นตัวนี้ต้องมีแผ่นสปริงดันทั้งสองฝั่งนะครับ ก็ให้ใส่แบบนี้ สูงสูงทีละข้าง แล้วก็ปากแหวนปากแหวนทำมุมอ่าร้อยแปดสิบองศา เนี่ยปากแหวนตัวที่หนึ่งอยู่ฝั่งนี้ ปากแหวนตัวที่สองอยู่ฝั่งนี้ อ่า คือปากแหวนของสปริงนะครับ แล้วก็จับกดให้ดี เวลาเราใส่ลงไปอ่ะ จับกดไว้แล้วก็ ใส่ลงไปเลยครับ แล้วก็ร้อยน็อต ร้อยน็อตนะครับ แล้วก็ขันน็อตแล้วก็เช็คได้เลยนะครับ เอาใหม่นะครับ ผมยังใส่ไม่ดี อย่างนี้ก็ได้ เราจะใส่ตรงนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็เอาแผ่นวาล์วมาเลยครับ แผ่นวาล์วมาปุ๊บ อ่า หันหน้าสัมผัสของวาล์ว เพื่อจะเข้าตัวนี้นะครับ นี่นะครับ ถ้ามันไม่แน่นก็รื้อทำไม มันก็ใส่แหวนใส่น็อตอัดลงไปได้เลย ก็ง่ายๆนะครับ วิธีนี้ ถ้ามีเครื่องมือพร้อมแบบผม มันก็ง่ายนะครับ ก็หลักการเดียวกัน คล้ายๆอ่าไอดีไอเสียของมอเตอร์ไซค์เลย แบบนี้ เหมือนกันตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ เหมือนกันแต่อยู่คนละฝั่ง เนี่ย อันนี้ ไอ ดี จะ ไอ ดี นะฝั่ง ไอ ดี เนี่ยรังผึ้งก็จะอยู่ ทางหน้าฝาสูบส่วนไอเสียรังผึ้งก็จะอยู่ทางข้างในนะเนี่ย เหมือนกันนั่นแหละสองตัวเนี้ย เดี๋ยวผมก็จะกดเช็คให้ดูนะ อันนี้เป็น ไอ ดี นะ ไอ ดี อยู่ตรงนี้อ่าผมจะกดดูเห็นไหมมีแรงสปริงเห็นไหม เวลาผมกดอย่างเงี้ยมีแรงสปริง มีแรงสปริงเด้งแล้วก็วาล์วก็สามารถดีดขึ้นมาได้ ดีดขึ้นมาปิดขอบข้างบนสนิทครับแต่ตอนนี้มันน่าจะติดเศษนะ ก็มันก็ติดอยู่นะมันก็ปิดวาล์วได้อยู่แต่มันมีเศษผมยังไม่ได้ล้าง ก็เหมือนกันอันนี้ก็เป็นฝั่งไอเสียฝั่งไอเสียก็แย่ดูนะครับ แย่ดู แย่ดูมันก็ขึ้นลงขึ้นลงได้ปกติอย่างเงี้ยคือถ้าทำความสะอาดให้หมดนะเปี้ยเลยนะครับ ชุดนี้นะครับแต่ผมสั่งมาแล้ว ก็เป็นเทคนิค นะครับ การใส่ ขันน็อตอะไรให้แน่นให้หมดนะครับขันน็อตให้แน่นให้พอตึงๆ ก็ใส่ใส่ประเกนก็มีประเกนก็ทากาวนิดนึงอย่าเยอะเดี๋ยวมันจะเข้าไปตันในวาล์วนะครับ ทาแค่พอติดพออย่างเงี้ยก็ได้อะ ก็เป็นวิธีเช็ค ปั๊มลม เพราะว่าตัวนี้ลูกสูบ ลูกสูบมันใช้ได้อยู่แต่แหวนแตกหมดเลยครับผมก็จะทำการโอเวอร์ฮอนชุดแหวนชุดอ่าประเกนชุดวาล์ววาล์วไอดีไอเสีย <coughs> และตรงนั้นก็เป็นมูเล่มูเล่ผมถอดออกมาจะใช้ตัวดูดนะครับมูเล่อะ ถอดออกมามันก็ยากหน่อยนะครับต้องใช้อ่าสามขาตัวดูด ตัวใหญ่นะครับแปดนิ้วเก้านิ้วนู่นครับกว่าจะดูดออกมาได้นะครับ ก็สำหรับปั๊มลม puma สองร้อยห้าสิบลิตรสามแรงครับ มอเตอร์อ่าหนึ่งเฟสนะครับ ส่วนนี้ก็เป็นหม้อกรองอากาศก็ต้องทำความสะอาดแล้วก็ เนี่ยอันนี้คือไส้กรองหายไปแล้วหนึ่ง แล้วก็เหลือไส้กรองแค่หนึ่งอันก็ดูสภาพโอ้โหโคตรยับเยินเลยมีเศษฝุ่นมัน ต้องเอาทิ้งนะครับตัวนี้ผมสั่งอะไรมาแล้ว นี่นะครับ ตอนนี้ก็ รอล้างรออะไร รอล้างให้สะอาดแล้วครับส่วนแข้งในผมก็ล้างสะอาดแล้วเหลือข้างนอกเนี่ยไม่ล้างข้างข้างในเป็นคราบโคลนเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับตัวลิดไอเอ่อตัว ไอ ดี ไอเสียของปั๊มลมนะครับ ยังไงก็ช่วยกัน กดติดตามกันด้วยนะครับ เผื่อเพื่อนๆ เอฟ ซี ท่านไหนอยากจะให้ผมทำคลิปอะไรถ้าผมมีโอกาสผมก็จะจัดให้นะครับ